อาซิเบนเนีย มามาบิงซิงกาบา stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะผมฮะวันนี้เราจะไปรับลูกคนใหม่นะผมฮะมาอยู่ที่บ้านนั่นก็คือ เต้าแมวนั่นเอง
นี่ซะ อาริกาโต
ใส่ซาวเถอะ จริงๆ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับแมวใหม่มากันที่จองไปประมาณ1 เดือนนะครับทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยโอ้โหตื่นเต้นมากทุกคนคือผมนั่งรอบอกว่า วันนี้มานานมากนะครับในคนใน stream อาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ลุกมากขาผมสั่นตลอดเวลาว่ากูอยากได้กูอยากได้กูอยากได้ เดี๋ยวรอไปดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงก็ตอนนี้เนี่ยมันประมาณ4 โมงเย็นใช่ไหมทุกคนเราจะไปรับได้ประมาณตอนทุ่ม2 ทุ่มนะครับผมก็ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินซื้อของเข้าร้านดูว่าเรายังขาดหรือเราต้องเพิ่มเติมอะไรบ้างโอเคไหม
เย่ อ๋อแล้วที่สำคัญคืออะไร
คืออะไร
คือยังไม่ได้บอกใครเลย
ใช่ยังไม่ได้บอกใครเลยทุกคนรู้อยู่2 คนนะผมที่บ้านก็ไม่ได้บอกนะครับผมอากาศเซอร์ไพรส์ไงแบบอารมณ์แบบเจอแมวผมก็ต้อง
จะโดนด่าไหมเนี่ย
รอดู reaction ของที่บ้านแต่คือเดี๋ยวจะ FaceTime นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เอาไปให้ดูนะครับผมเฮ้ยตื่นเต้น
สรุปแมวเราชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนยังคือเจ้าของเก่าอ่ะเขาตั้งชื่อว่าหมี ซึ่ง
เพราะ
ตัวผมเนี่ยก็เรียกมาตลอดคือมันตัวมันเหมือนหมีทุกคนตัวมันใหญ่เว้ยเพราะฉะนั้น ทุกคนลองเสนอชื่อมาแล้วกันนะครับว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าอยากให้เป็นแนวชื่อแนวไหนเอาแบบไม่เกินสองคำนะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวตอนแรก
สองพยางค์
ที่มีผมคิดมานะผมคิดว่าลูฟี่โซโลแบทแมนแต่ผมว่ามันแบบ <laughs> มันดูแบบเอาเป็นว่าขอความร่วมมือจากทุกคนแล้วกันช่วยคิดชื่อแมวให้ผมหน่อย แล้วถ้าอันไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวเราเอาไปตั้งกัน ตอนนี้เรากำลังมาซื้อผ้าห่มให้แมวนะทุกคนโอ้ยนุ่มจังวะโคตรนุ่มเลยทุกคนได้ผ้าห่มของน้องแมวเดียว
เออ
สีน้ำตาล ถ้ามันไม่ชอบผมก็ไปห่มเองเพราะแม่งโคตรนุ่ม เอาไปห่มตอน stream
น่ารัก
น่ารักมากเลยทุกคนคืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแมวนะคือผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันต้องมาอยู่บ้านเรา
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
มันต้องมาอยู่บ้านผมเท่านั้นเดี๋ยวไปเรียกพี่เขามาแจก
หรือไม่เขาก็หยุด
คือตอนนี้มีอุปสรรคเยอะมากเพราะว่านอกจากว่ารถติดแล้ว น้ำมันก็จะหมด
ถ้าหมดเดี๋ยวให้ไอ้แมวเนี่ยให้มันช่วยเข็น
บ้าปะ
เราไม่เข็นไม่ไปอันนี้คือมันเป็นตัวแรกที่ซื้ออะทุกคนตัวอื่นอะบ้านผมมันเลี้ยงหมา แต่แบบว่าก็ได้มาฟรีเหมือนคนรู้จักให้มาแต่นี่คือตัวแรกที่ซื้อเลยเราก็รู้สึกเหมือนว่าไอ้นี่มันดูแบบว่า special มันดูพิเศษไม่รู้ว่ามันเจอแล้วมันจะชอบเราหรือเปล่าทุกคนผมกังวล มันคงแบบ
มันคงงงอ่ะ
เยี่ยมเป็นใครวะ
ก็อาจจะต้องปรับตัวกันสักระยะ
เดี๋ยวมึงจะได้รู้
น่ากลัวเขากลัวแทนมันแล้วเนี่ย
มึงขับไปเร็วดิ
ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
น้ำมันก็จะหมดอีเวน เอาอะไรหมีสำคัญกว่าเอาหมีมาก่อนน้ำมันค่อยว่ากัน ถึงแล้ว
เข้านี่ไหมเข้านี่ไหมตรงยีราฟอะ
ยีราฟอยู่ไหน
อยู่นู่นปะ ใช่ เอ้ย
เฮ้ย อันนี้คือทูโทนใช่ไหม
อันนี้พ่อทู
พ่อค่ะ
พ่อน่ารักมากเลยอ่ะ
ครอบครัวใช่ไหมครับ
พี่หมีอยากออกมา
เอ้ย
เชี่ย โอ้
โอ้ยแบ๊วมาก
เร็วมากเลยครับ เฮ้ยดี น่าตัด
โอ้ย
เฮ้ยมีร้องเนี่ยโอ้น่ารักน่ารักกว่าในคลิปอีก ให้ดูใกล้ๆเลย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
โอ้ยน่ารักเกิน
มันน่ารักมากเลยอ่ะ คนน่ารักเลย
พี่หมีบอกใครวะ
ดูดิ น่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมากโอ้ย
หมี อันนี้มันร้องมันแปลว่าอะไรครับ
รำคาญ
รำคาญ
ไหนพี่หมี
เฮ้ยอย่ารำคาญดิอ่ะวางโอ้โหเนี่ย
วางตรงตักอ่ะ
อ่ะ ปูนุ่มมากขนนุ่มมากฟูมากเหมือนใส่ไหมอ่ะ
เขาอยากจับแล้วเนี่ย
เอาไปเลย
ได้แน่ค่ะ
พ่อหน้าสวยมากเลยอ่ะอันนี้จับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ท
เออูพ่อหล่อมากเลย
อุ้ยพี่ทู พี่ทูหล่อจริง
เออ
ถูปะ
นี่ เดี๋ยวเราจะดูแลดีๆเองเข้าใจไหมไม่ต้องเศร้า
เออดูกลัวเขากลัว
ต้องลากันแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
อันนี้เป็นตัวพ่อนะ
บ๊ายบายก่อน
เศร้าจังวะ
ดูดิจะไปหา
ใช่ติดพ่อ
เชื่อรับไม่ได้รับภาพนี้ไม่ได้ ก็ตอนนี้
เราแยกกับ
เต้าหมีก็อยู่กับเราโดยถาวรนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังดูตื่นๆอยู่ แล้วผมคิดว่าอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งให้มัน ไม่กลัวเราอ่ะเพราะตอนนี้มันเหมือนมันอยากนั่งตรงนี้นะทุกคนดูดิน่ารักมาก เราจะเลี้ยงให้ดีที่สุดเองไม่ต้องกลัว มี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 เราจะเลี้ยงให้ดีที่สุดเองไม่ต้องกลัว
อันนี้คือที่มาของชื่อหมีใช่ปะ
อย่าลืมทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อกันนะว่า อยากให้ชื่ออะไรกันนะครับทุกคน
อันนี้พันธุ์สกอตติชโฟลด์นะทุกคน
ใช่ สกอตติชนะครับทุกคน
แต่เป็นแบบขนยาว
ใช่แล้วคือมืออ่ะมือแม่งยาวมากทุกคนแม่งยาวจริงแบบมือเท่านิ้วผมอ่ะ น่ารักมากน่ารักกว่าที่คิดไปเยอะมากด้วย แต่คือผมว่าชื่อหมีอะคือมันก็ดูเหมาะไว้เพราะว่ามันอ้วนมันดูแบบตัวใหญ่อะไรเงี้ย
คือเดี๋ยวเราจะ
แต่บางทีอาจจะมีชื่อที่แบบว่าโดนใจกว่า
แปะรูปให้ดูว่าแบบครั้งแรกที่เห็นน่ะคือหมี
เออไม่หมีจริง
อุ้ยน่ารัก
อ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
หมีกูว่ากูเริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> มึงลงดิ มึงลงกูเมื่อยไม่ไหวแล้ว รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอ่ะตอนนี้เราก็มาแวะพักมาก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า อยากจะให้มันแบบได้อยู่ในที่โล่งๆนะครับผมมาแล้วเปิดเดี๋ยวดูดิว่ามันจะโดดออกไหม ทัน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 
ที่นี่ที่ไหน
ฮึบ ฮู อาซิเบนเนีย บาบาบิงซิกาบา บิงยาโอเคโอเคโอเคลองยอม เฮ้ย
เดี๋ยวเราลองเอาอาหารแมวมาให้น้องไหม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ หมีได้กินขนมก่อนเอ๊ะมึงหายไปไหนเนี่ย
หนมแมวเลียพี่หมีครับ
เฮ้ย เฮ้ยชิบไปดูแล้วไปซ่อนตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปไหน
เต็งมันกลัวเต็งอย่าไป
ขนมขนมขนม
ค่อยๆค่อยๆ
ผมว่านะทุกคนตอนเนี้ยไม่ใช่ล่อด้วยขนมเว้ยต้องล่อด้วยของเล่น
เต็งน้องจะเล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว
นะ
น้องจะเล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว
เฮ้ยมึงตามเทรนเหมือนกันนี่ ผมว่าถึงเวลาเราต้องใช้ท่าไม้ตายครับผม
เต็งอยู่ตรงนั้นแหละ
อยากเล่นเอาเปล่า
อย่ามาใกล้ฉัน
ทำไม
ไอ้นี่ก็
มันไม่เล่นกับกู
พยายามสุดฤทธิ์
หรือเพราะมันเป็นตัวหนู
ไม่หรอก
เฮ้ยเชี่ยมันเป็นเด็กสเก็ตด้วยว่ะ เอาวะเข้าสู่วงการสเก็ตอย่างเต็มตัววะ เฮ้ยคือสเก็ตบอร์ดวะ เฮ้ยเชี่ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยเร็วเร็ว
อุ้ยถอยหลังถอยหลัง อะไรอ่ะ
ผมว่าเราต้องซื้อสเก็ตบอร์ดให้หมีแล้วทุกคน
นี่มาแล้วเร็ว โหคือนี่คือหลอกล่อสุดฤทธิ์เลยนะ
<laughs> อย่าเกิน เฮ้ย คนน่ารักเลยทุกคนดูดิ มึงไม่ต้องกลัวกูก็ได้เพื่อน อ๋อแสดงว่ามันต้อง
ไปไป
เอาไงเอาตีนกูนะจะเล่นอาจจะเล่น อะไรนี่หาว่าตีนเหม็นเหรอนี่หาว่าตีนเหม็นเหรอฮัลโหล
โอ้ชอบชอบ
กินแล้ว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 
โอ้กินเลยหิวนะเนี่ยเต็ง
อ๋อแสดงว่าหิว อร่อยไหม อร่อยมาก กูชอบมาก <laughs> คราวหลังไม่ต้องให้กูเล่นไม้นะให้กูกินอย่างเดียวไม่อย่าเพิ่งกัดพลาสติกใจเย็น ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคน <laughs> แกน่ะมันก็แค่ <laughs> สัตว์หน้าฝน หยุดฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวกูกินเสร็จกูก็ทิ้งมึงแล้ว ครับทุกคนก็เป็นของพื้นฐานที่เราซื้อมาให้มันนะผม อย่างแรกก็จะเป็นที่นอนนะครับผมแล้วก็พวกของเล่นนะครับผมแล้วก็มีหวีนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นที่ขูดโคตรหมั่นเคี้ยวเลยเฮียเป็นอะไรวะเนี่ย ที่สามก็เป็นห้องน้ำนะครับผมเป็นแบบเปิดปิดแล้วก็เททรายข้างในนะครับผม อันที่สี่ก็เป็น ตัว จานข้าวนะครับก็มีมันกินละแต่ก็เหมือนว่าจะกินเหลืออยู่นะครับ แล้วก็นี่น้ำพุแมวโคตรน่ากิน ผมพูดตรงครับผมเป็นแมวนี่ผมเอาลิ้นเลียแน่นอนทุกคนดูแบบว่า ดูน่าอร่อยมากเลยครับอะไรวะซื้อดีๆ ตั้งมากมายแม่งเล่นกล้วยอะไรของมึงกวนตีนเลย
ทำไม
มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู ฮัลโหลครับเห็นปะ
อะไร กูไม่ใช่สายแมว กูไม่ใช่สายแมว
พี่หมีสวัสดีก่อน สวัสดีครับ
ซื้อใหม่เหรอ
ไม่น่าอร่อยมากโคตรน่าเลยใช่ซื้อให้นิว
สกอตอะไร
สกอตติส
วันไหนเอามาเล่นดิ
แล้วให้มันเชื่องไอ้นิวก่อน
ถ้ามันตะปบไม่ต้องเอามาเล่นนะ
ไม่ตะปบไม่ตะปบแต่คือทุกวันนี้มันยังวิ่งหนีไม่เลย บัดเรียก
ปีนแบบอีก
มึงห่วงตุ๊กตาเนี่ยเลยเหรอ ฮัลโหลมี่ทำอะไรอยู่อะ
กำลังเล่นอยู่
เปิดวิดีโอคอลหน่อยมี่ เปิดกล้องเปิดกล้อง
ต้องโดนหลอกแน่เลยอะ
เปิดแล้ว น่ารักมากเลยนะ มี่เดี๋ยวไว้เอาไปเล่นที่บ้านนะ
Oh my god so cute อ่ะ
สวัสดีมี่ก่อน
พี่มินนี่พี่มินนี่พี่มินนี่
Oh my god น่ารักอ่ะ
มี่คือตั้งแต่เฮียเอามามันยังไม่เล่นเฮียเลย เดี๋ยวก็เดินไปเล่น เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
พี่หมีเป็นไร พี่หมีหลับเหร
เอ้าเล่นอยู่ดีๆก็หลับ
ครั้งแรกของการ เช็ดตูดแมวไอเวนขี้แล้วเลอะตูดตัวเองกูยังชอบ แล้วมันขี้มันเหม็นมากเช็ดไปหนึ่งไปหนึ่งมันเหม็นมันเหม็นจริงเหม็นจริงน่าเศร้าแล้วแป๊บนึงนะช่วยเกาคางช่วยเกาคาง
ขนน่ะ
โอเคทุกคนก็ สำหรับคลิปน้องหมีนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยมาถ่ายคลิปกับแมวอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้มันก็ยังกลัวผมแบบมากๆนะครับและอย่าลืมนะทุกคนคอมเมนต์ชื่อบอกกันนะครับว่าอยากให้แมวตัวนี้ชื่ออะไรเนาะชื่อเดิมเป็นชื่อหมีนะก็ลองบอกดูเอาสัก สองพยางค์เดี๋ยวเนาะ
หรือจะชื่อหมีเหมือนเดิมก็ได้
ก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับทุกคนแล้วชื่อไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราเอามาตั้งนะรู้แล้วปล่อยก็ได้ไม่เล่นกับเราเลยอ่ะเล่นกับคนอื่นเดียวเลยเสียใจจัง
ไม่ติด เอาพี่กล้วยให้หมีด้วย
โอเคยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจเราด้วยนะครับ โอ้โหดื้อไปดีกว่าปิดไปแล้วเก็บแล้วเดี๋ยวพาไปนอนแล้วทุกคนบ๊ายบายครับ ดื้อเราอะ รู้เราอยากเล่นเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวติดนิสัยกัด
สนุกจังสนุกจังสนุกจังหูหูหูอุ้ยกล้วยนี่มันนี่ดูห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 ูอ้าวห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 ู
อันนี้คือสนุกกว่า